กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมพี่บอกเลยวันนี้นะครับเป็นวันดีสุดยอดเลยครับ GM ใจดีมากๆนะครับแจกโทเค็นแบบทวีคูณนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปพี่ก่อนหน้านี้นะครับที่พี่สอนหาโทเค็นหูแมวนะครับวันนี้นะครับมันแจกเบิ้ลนะครับเราจะได้สัตว์เลี้ยง2ตัวเลยนะครับไม่ได้แค่ตัวเดียวนะครับเหมือนบอกแล้วพี่คิดไม่มีผิดว่ามันต้องแจกชดเชยเหมือนคลิปที่แล้วที่พี่พูดใช่ไหม มันแจกชดเชยเว้ย ทีเนี้ยคือเราจะได้แบบอะไรที่แบบดีมากแล้วดีใจสำหรับคนที่ใช้โทเค็นล้อรถไปแล้วนะครับผมวันนี้มันกลับมาหมดเลยมันแบบทวีคูณเลยนะครับผมโอเคนะพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและแลกตามพี่วันนี้บอกเทคนิคการ เปิดกล่องด้วยนะครับว่าอันนี้ก็เป็นสกาแมกกาลาดอนนะอยากได้ก็เชิญเลยครับผม9เพชรถ้าโชคดีนะอ่ะพี่จะข้ามไปเลยนะพี่ไม่สนใจนะคือพี่สนใจที่โทเค็นนะครับตอนนี้นะครับผมง่วงก็ง่วงนะทำคลิปให้น้องๆดูนะตอนนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามด้วย กดไลค์กด Subscribe แชร์เพื่อนดูด้วยนะครับโทเค็นนะมาเลยครับสำหรับคนที่ใช้โทเค็นล้อรถไปนะครับหรือ Boost Token Booster ไปนะครับ ข่าวดีครับผมมันคูณ3ให้นะครับผมนี่ยังไงเราก็มีเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผม ยาวจนถึง26เลยนะครับผมยังไงก็ได้นะครับผมเอามาแลกทางด้านของ skin รถสีเขียวแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหแลกกันไปเอาไป เล่นในกิจกรรมได้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับแจกคูณ36นะครับผมแจกหมดเขตวันที่26นะครับโทเค็น booster นะครับก็เอามาแลกแบบพี่เลยนะครับแต่พี่ใช้สีส้มนะก็จะดีกว่านิดนึง <laughs> ก็คุยไปงั้นแหละก็มันก็มีค่าเท่ากันแหละมันก็เร่งได้340 350นะประมาณนี้นะครับผมโอเคมาต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับที่พี่บอกไว้ครั้งที่แล้วครับนี่โทเค็นหูแมวพี่รับก่อนเลยนะครับแจกคูณ3ทั้งหมดเป็น9อันนะครับ หลังจากที่บั๊กมานานนะแจกแบบทวีคูณถ้าใครดูคลิปที่แล้วที่พี่สอนแรกไปนะครับพี่ถามว่าเอาตัวไหนกันบ้างนะครับพี่เอาทางด้านของหมาจิ้งจอกเงินนี่นะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับ และตอนนี้โทเค็นของพี่ก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็น15อันเหมือนเดิม ดูดิ คือมันแจกไป15อันอีกครั้งหนึ่งเราก็สามารถแลกได้นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปพี่ตั้งแต่แรกๆนะครับและทำตามพี่ทุกอย่างนะครับรับรองครับวันนี้ได้2ตัวเลยนะครับกับสัตว์เลี้ยงพี่เอามูนี่แล้วกันเนาะหรือจะเอาเดงกิหรือจะเอานาคน้อย หรือจะเอาปักชิบะเอามูนี่แล้วกันเนาะแบบว่ามูนี่มันใหม่ล่าสุดใช่ไหม ประมาณนี้เลยงั้นเอามูนี่ไปเลยนะครับผมโอ้โหดีใจนะครับผมพี่ก็มาทำคลิปให้น้องๆดูแล้ววันนี้จะสอนเปิดกล่องสกินปืนแบบได้ถาวรนะครับอย่างน้อยก็1กระบอกแหละอ่ะพี่การันตีนะครับผมอัพเลยเอา อ๋อมาขาดอีก 6,000 นะครับผมไม่เป็นไรก็ได้ skin มาก็เท่แล้วนะครับผมช่างมันครับไม่เป็นไรเรามีแผนสำรองเราลองไปดูโทเค็นแคนดิเผื่อมันมีไงเผื่อมันมีแบบว่าให้แลกใช่ไหมก็ลองไปดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเสียเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคไหม นี่ปึ๊บปึ๊บกดแลกเปลี่ยนปั๊บไปดูซิมีเท่าไหร่โอ้โห21เพชรนะครับผมอย่าไปเอาปล่อยมันแลกไม่ได้ไม่เป็นไรเอาแค่เดี๋ยวเอา skin ตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะครับวิธีแก้นะครับแบบพี่นะก็เอา skin บินตันมาใส่เราก็ได้สัตว์เลี้ยงเท่ๆติดตามเราไปนะครับผมโอ้โหได้2ตัวเลยได้จิ้งจอกเงินกับเอเรียนนะครับกิจกรรมนี้ก็ดีเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็พี่จะพูดถึงเรื่อง กล่องปืนนะครับผมแต่ก่อนอื่นเรามาวนถึงเรื่องโทเค็นหูแมวหน่อยครับสำหรับคนที่ไม่พอหรือยังไงคือตอนนี้เขาแจกมาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปรับกันนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผม สำหรับโทเค็นหูแมวนะแต่สามารถแลกได้จนถึงวันที่26นะครับผมมาโทเค็นปืนนะครับผม สำหรับโทเค็นปืนนะครับผมก็หลังจากที่เราเล่นกันตาเปียกตาแฉะวันละ3ชั่วโมงนะครับเปื่อยเลยตาเปื่อยเลยมือไม้นี่หงิกเลยครับ อย่าพึ่งทำยังไงก็ได้นะครับผมถ้าเกิดเป็นบางโทรศัพท์บางเครื่องหรือน้องๆบางเครื่องกดรับแล้วมันต้องกดเปิดนะครับอย่าเพิ่งไปเปิดนะครับพี่มีเทคนิคนะครับผมก็คืออย่าเพิ่งไปเปิดมันพี่ขอร้องนะครับผมก็ค่อยเปิด คือยังไงทำยังไงก็ได้ค่อยเปิดมันนะครับผมก็คือ กดแลกไว้แลกไว้เก็บไว้ในคลังพอหมดกิจกรรมนะฟังดีครับอย่างพี่เนี่ยคือพี่สามารถกดกลับแล้วมันจะย้อนกลับแล้วมันก็จะสามารถกลับหน้าเดิมได้นะครับผม ก็คือพี่จะเก็บไว้นะครับ แล้วหมดกิจกรรมวันที่26พี่ค่อยมาเปิดนะครับมันจะมีโอกาสได้นะครับหรือใครอยากเปิดเลยก็เปิดเลยครับตามใจครับผมพี่ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ก็บอกนะ หรือจะไปเปิดกล่องนึงเอาไว้เล่นก็ได้ครับไม่มีปัญหานะครับผมว่ามันอยู่ได้2วัน7วันก็ว่ากันไปนะครับพี่ก็ซองดีแท็กนะเดี๋ยวสิ้นสุดกิจกรรมพี่จะเอาไปเปิดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมก็บอกเทคนิคดีๆสำคัญนะครับสำหรับโทเค็นที่ยังไม่ได้นะครับผมก็มารีบทำวันนี้นะครับสำหรับโทเค็นของแมววันนี้วันสุดท้ายนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ว่ะมันยาวถึง26เลยนะเอ้ยดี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 339เพราะเหมือนแลกได้3ตัวได้ซ้ำไป <laughs> ก็ประมาณนี้เลย15 9 9 6ก็โอ้6 6ถ้ามันได้อีก25 26ก็แลกได้3ตัวดิเว้ยก็ดีเว้ยแลกให้หมดไปเลย <laughs> ถ้ามันหมด26จริงนะวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่24หรือ25ไม่รู้อะก็ถ้าเกิดมันได้อีกพี่ก็เอาอีกอะพี่จะแลกให้หมดเลยอะเอาติก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่อยากแลกหรือทำตามพี่เลยนะครับยังไงก็ได้ เอาจริงสัตว์เลี้ยงฟรีถึงจะพลิกเพชรจะติดลบก็ช่างมันนะครับพี่ก็เดี๋ยวให้เขาแก้ไขเอาเองนะครับเพราะเขาทำเนาะมันบั๊กหลายรอบเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เก็บ ทางด้านของกล่อง skin สุ่ม skin ปืนเก็บไว้ในนี้นะครับวันนี้พี่ก็จะพูดรัวๆหน่อยนะครับเพราะว่าง่วงมากนี่ก็เกือบตี 5แล้วนะครับตื่นมารอกิจกรรมอัปเดตครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับมาสุดท้ายนะครับพี่จะมาฝากไว้กับเรื่อง skin รถนะครับผมซึ่งใครที่มี skin รถสีเขียวก็เชิญเพื่อนนะครับมา booster รวมกันหรือจะไม่เชิญก็ได้แต่เกิดเราเชิญเราจะได้โทเค็นทางด้านของธงเนี่ย ด้วยนะครับผมก็คือเมื่อเราซิ่งยกทีมแล้วมันเข้าเส้นชัยอ่ะ <coughs> เราจะได้โทเค็นรูปธงด้วยนะครับผม โทเค็นแห่ง แชมป์นะครับผมประมาณนี้รถก็เดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับมันจะวิ่งแค่340นะครับแต่เกิดพี่เปลี่ยนเป็นสี ส้มนะครับผมมันก็จะเป็น35สีม่วงก็จะขึ้นไปเรื่อยนะครับแต่สีม่วงยังไม่มาต้องรอการสร้างรถหรือกิจกรรมนะครับแล้วรอบแรกก็ผ่านไปแล้วรอบหนึ่งนี่ประมาณใช้เวลาวันหนึ่งเลยนะโหถือว่าเยอะนะครับผมถ้าไม่คูณ35นะครับผมก็ประมาณนี้เลย ถึงรอบที่5นะครับเราจะได้ทางด้านของชุด McLaren แบบนี้เลยนะครับมีหมวกกันน็อกโง่ๆด้วยนะครับผมไม่โง่หรอกพี่โง่เอง <laughs> อ่ะก็ยิงมุกไปนิดหน่อยนิดหน่อยนะง่วงแล้วเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมมาแลกกันนะครับจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับอย่าให้โทเค็นมันว่างเปล่านะครับผม เล่นได้เล่นนะครับแลกได้แลกนะครับผมงานนี้ โทเค็นทวีคูณเลยนะครับผมโอ้โห แลกได้แลกนะครับขอให้แลกอย่างเดียวนะครับผมประมาณนี้เลยนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับพี่จะพูดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมก็คือ สำหรับ โทเค็นแลกปืนนะครับหรือโทเค็นแลกแมวแลกสัตว์เลี้ยงนะครับมันทวีคูณนะ ใครที่อยากแลกปืนก็แลกและเก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับหรือจะเปิดเลยก็ได้พี่ไม่ได้ห้ามนะครับก็ประมาณนี้ครับเอาไว้เปิดสิ้นสุดกิจกรรมเราจะได้ของฟรีนะครับผมถาวรก็เจอกันคลิปต่อไปครับวันนี้มาแค่นี้นะบ๊ายบายอัปเดตกิจกรรมเฉยๆครับบ๊ายบายครับผม